ฮูโก้เอกิติเก้ว่าที่กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลเจาะลึกเขาดีไม่ดียังไง สถิติวิธีการเล่นของเขาและจะเหมาะนะครับกับแผนการเล่นของลิเวอร์พูลหรือเปล่าคลิปนี้เจาะลึกแบบจัดเต็มเลย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ X Over Football นะครับและแน่นอนว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็ใกล้แล้วล่ะนะครับที่จะสามารถคว้าตัวนะครับในตัวของเอกิติเก้ได้นะครับหลังจากที่นะครับทางด้านนิวคาสเซิลนั้นเลือกที่จะปัดข้อเสนอนะครับของลิเวอร์พูลที่จะซื้อตัวของอีซักนะครับจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็มุ่งหน้าเต็ม steam เลยที่จะเสริมนะครับในตัวของเอกิติเก้นะครับแต่ประเด็นเลยเนี่ยเอกิติเก้นั้นเป็นกองหน้าคนหนึ่งนะครับถ้าให้ผมพูดแบบตรงๆไม่มีอวยเลยนะครับถามว่าดีกว่าอีซักหรือเปล่าแน่นอนว่าเขานั้นไม่ได้ดีกว่าอีซักแต่เป็นกองหน้าคนหนึ่งนะครับที่มีสไตล์การเล่นคล้ายกับอีซักมากๆและก็มี potential สูงมากๆนะครับที่จะสามารถพัฒนาตนเองไปในระดับท็อปนะครับของเวทียุโรปได้และที่น่าสนใจนะครับการเล่นของเขาในปัจจุบันนี้เอาจริงๆนะมันก็พอๆกับอีซักนะครับก่อนที่เขานั้นจะอัปเกรดตัวเองมานิวคาสเซิลนั่นแหละถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันดีกว่านะครับว่าเขาดีไม่ดียังไงเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนนั้นก็กังวลกันเยอะนะครับกับในตัวของเอกิติเก้งั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเขานั้นจะเหมาะนะครับกับลิเวอร์พูลหรือไม่เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ19 บาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง69 บาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมายและยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืม add ไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอก่อนอื่นเลยนะครับถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นของเอกิติเก้นั้นมีสไตล์การเล่นยังไงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าการเล่นของเอกิติเก้นั้นไม่เหมือนโชต้าไม่เหมือนดาวินนูนเยสหรือไม่เหมือนนะครับกองหน้าที่ลิเวอร์พูลนั้นเคยมีก่อนหน้านี้โดยจะให้นิยามที่ดีที่สุดเลยเนี่ยเขาก็คือกองหน้า complete forward นั่นเองนะครับก็คือกองหน้าที่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้หมายความว่ายอดเยี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาเป็นกองหน้าที่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่างแท้จริงอย่างเช่นนะถ้าผมยกตัวอย่างดาวินนูนเยสนั้นเป็นกองหน้านะครับที่มีความเร็วสูงนะครับใช้ความอึดใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายในการกระแทกกระทันแต่ก็ไม่ได้มีจุดเด่นนะครับเรื่องการยิงประตูการเชื่อมเกมหรือสามารถพักบอลได้แต่เอกิติเก้นั้นนะครับเป็นกองหน้าที่สามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ดีนะครับสามารถเก็บบอลไว้กับตัวได้นะครับสามารถลงมาเชื่อมเกมใช้ speed ของตนเองในการวิ่งหาช่องดึงตัวประกบหรือแม้กระทั่งเล่นลูกโหม่งก็สามารถเล่นได้ซึ่งถ้าถามผมจริงๆนะก็เป็นกองหน้าที่ค่อนข้างเหมาะกับลิเวอร์พูลพอสมควรเลยนะครับจึงไม่แปลกใจว่าทำไมการลิเวอร์พูลนั้นถึงนะครับมีข่าวอยากจะได้ตัวนะครับเอกิติเก้นะครับเพราะด้วยความที่ว่าสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลนั้นจะเน้นนะครับให้ปีกเข้าทำค่อนข้างสูงมากๆเลยจึงทำให้กองหน้าเนี่ยต้องเป็นกองหน้าสไตล์เชื่อมบอลแบบนี้เนี่ยจะทำให้ดึงประสิทธิภาพนะครับปีกซ้ายปีกขวาหรือแม้กระทั่งกองกลางตัวรุกของลิเวอร์พูลได้ดีมากๆและผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองว่าเอกิติเก้นั้นเป็นกองหน้านะครับที่ไม่ได้ต่างจากนุนเยสเลยใช้โอกาสโคตรเปลืองเลยนะครับเพราะว่าจุดหนึ่งที่เป็นข้อเสียของเอกิติเก้นั้นคือเขาเป็นนักเตะเนี่ยที่ยิงทุกจังหวะของจริง ทุกจังหวะที่ผมหมายถึงเลยเนี่ยจังหวะไหนที่ไม่ควรยิงนะครับมุมแคบเหลือเกินไม่มีมุมแทบจะยิงหรือเป็นจังหวะนะครับที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยยืนซ้อน 2-3 คนพี่แกนั่นก็จะยิงอย่างเดียวนะครับเอาง่ายๆแหละมันเป็นความบ้ายิงนะครับของเอกิติเก้นะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นปกติแหละนะสำหรับดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับที่วันเวลาและประสบการณ์เท่านั้นจะสอนเขาว่านะครับช็อตไหนที่ควรจะยิงช็อตไหนนั้นที่ควรนะครับจะจ่ายหรือส่งให้เพื่อนแต่ก็แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เอกิติเก้นั้นต้องปรับปรุงนะครับในอนาคตหากเขานั้นเล่นกับลิเวอร์พูลจะต้องมีการตัดสินใจนะครับในการเล่นจังหวะพวกนี้ให้ดีที่สุดละกันในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่มีจุดหนึ่งนะครับที่เป็นสถิติที่น่าสนใจมากๆของเอกิติเก้นะครับโดยเอกิติเก้นั้นหากเราไปเจาะสถิติของเขาจริงๆแล้วนับได้ว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ถ้ามีโอกาสทองจริงๆคือโอกาสที่สามารถยิงได้เขานั้นโอกาสพลาดน้อยมากๆยกตัวอย่างเลยนะครับเขามีโอกาสในการยิงนะครับที่เป็นโอกาสทอง feel แบบว่าเพื่อนจ่ายนะครับใส่พานมาให้เลยเนี่ย45 ครั้งที่แบบจังหวะเนี่ยมันควรจะเป็นประตูสุดๆแล้วนะครับเขานั้นสามารถยิงได้ถึง25 ประตูคืออยู่ใน range นะครับที่เกินครึ่งไปเสียอีกนะครับตัดไปที่ฝั่งของดาวินนูนเยสนะครับโดยนูนเยสนั้นจะมีสถิติตรงนี้ที่เหมือนกันโดยเขานั้นมีโอกาสทองทั้งหมด57 ครั้งยิงไปได้17 ประตูสถิติตรงนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเอกิติเก้นั้นนะครับเป็นกองหน้าเนี่ยที่มีจังหวะที่มันควรจะทำประตูได้จริงๆเขานั้นมักจะทำได้นะครับซึ่งสถิติตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมีการเล่นนะครับให้กับทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะมีจังหวะที่โอกาสทำได้เนี่ยบ่อยมากๆเพราะว่าอย่าลืมว่าเราก็มีทั้งซาร่าสร้างสรรค์เกมมีเวียตนะครับมีหลุยส์ดิอาร์หรือใครก็แล้วแต่ที่สร้างสรรค์เกมในระดับโลกทั้งนั้นจึงทำให้นะครับไอ้จังหวะแบบเนี้ยมันจะมีบ่อยมากๆอยู่ที่ว่ากองหน้านั้นจะสามารถเก็บนะครับหรือฉกฉวยจังหวะนี้ได้หรือเปล่าปรากฏว่าตามสถิติแล้วเอกิติเก้ทำได้ดีมากๆจึงนับได้ว่านะครับเอกิติเก้นั้นเนี่ยหากเขาปรับปรุงตัวเองดีๆก็คือเน้นนะครับยิงในจังหวะที่มันควรยิงใช้จังหวะนะครับให้มันคุ้มค่ามากที่สุดผมมองว่าเขานั้นก็เป็นกองหน้าหนึ่งคนนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นก็คงเลือกมาดีแล้วล่ะที่ซื้อมานะครับสำหรับเอกิติเก้นะครับซึ่งถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่มองว่าเอกิติเก้นั้นเป็นนักเตะที่สามารถพัฒนาได้อย่างแน่นอนแต่นะครับก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าเมื่อเขามาเล่นให้กับลิเวอร์พูลนั้นจะดีจริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากเรานั้นอาจลองไปเจาะลึกนะครับเรื่องสถิติการเล่นของเขา stat นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับรูปแบบการเล่นเลยเราไปเจาะดูนะครับในการเล่นแต่ละนัดของเขาเอาจริงๆแล้วนะครับรูปแบบการเล่นของเอกิติเก้นั้นมันก็เหมาะกับลิเวอร์พูลจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะว่ากองหน้าที่ลิเวอร์พูลต้องการนั้นไม่ได้ต้องการนะครับกองหน้าสายจบสกอร์แบบจริงๆหมายความว่าไม่ได้ต้องการกองหน้าที่รอยิงหรือกองหน้าที่เน้น speed เพื่อไปรับบอลขนาดนั้นแต่จริงเอกิติเก้สามารถทำได้แต่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการกองหน้าที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เชื่อมเกมได้จ่ายบอลได้ดึงตัวประกบได้หรือแม้กระทั่งเก็บบอลได้เพื่อให้เพื่อนนั้นเล่นได้ง่ายมากที่สุดนะครับ feel เหมือนที่ลิเวอร์พูลเคยมีฟิมิโน่นี่แหละแต่เอกิติเก้นั้นจะแตกต่างออกไปโอเคเทคนิคนั้นจะไม่เท่าฟิมิโน่แต่เขานั้นจะมีนะครับ speed ที่ดีมากๆเทคนิคอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่ามันมีสถิติ การที่เขานั้นเลี้ยงเดี่ยวนะครับดวลตัวต่อตัวเนี่ยในตำแหน่งที่เขายืนกองหน้ามีสถิติที่สูงมากๆเกินกว่า 50 ครั้ง ซึ่งมันเยอะมากเลยนะ เยอะไปกว่าอีซักเสียอีกนะครับซึ่งตรงนี้แหละผมเลยมองว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางด้านทีมงานนั้นมองว่าเอกิติเก้นั้นสามารถพัฒนาได้ และสถิติตรงนี้เป็นการบ่งบอกได้ว่าเขานั้นเป็นกองหน้านะครับที่ยากมากๆที่กองหลังนั้นจะสามารถรับมือได้ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเอกิติเก้นั้นเป็นกองหน้าจากบุนเดสลีกาเป็นกองหน้าบุนเดสลีกานั้นมันจะไปเท่านะครับกับพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า ผมกล้าพูดเลยว่าบุนเดสลีกามาตรฐานนั้นไม่ได้แตกต่างจากพรีเมียร์ลีกนะครับมาตรฐานเขาดีอยู่แล้ว ฟุตบอลเยอรมันนั้นเป็นฟุตบอลที่เล่นเป็นระบบมากๆ จึงทำให้นะครับการเล่นเป็นระบบ การที่กองหน้าคนหนึ่งนั้นจะสามารถเลี้ยงฝ่าเข้าไปได้ หรือจะทำอะไรได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย และเป็นลีกนะครับที่พัฒนาฟุตบอลมาในแง่ลึกสุดๆเลย จึงทำให้เอกิติเก้นั้นนะครับที่ผ่านลีกอย่างบุนเดสลีกามาได้ ผมมองว่าการมาเล่นพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ามีนะครับนักเตะหลายคนเลยฮาแลนด์นะครับมามูดหรือใครก็แล้วแต่ก็เคยผ่านเวทีนั้นมา และมาเล่นพรีเมียร์ลีกก็เล่นได้แบบสบายๆนะครับจึงทำให้เอกิติเก้นั้นถ้าผ่านตรงนั้นมาได้ ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้น อยู่ที่ mindset การเล่นของเขาล้วนๆเลยหลังจากนี้นะครับว่าเขานั้นจะมี mindset การเล่นที่ดีหรือเปล่า mindset การเล่นที่ดีนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเตะคนหนึ่งก้าวจากคำว่าเป็นดาวรุ่ง ให้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญก้าวจากคำว่าผู้เล่นคนสำคัญ ให้กลายเป็นผู้เล่นนะครับระดับตำนานได้นะครับหรือระดับท็อปของโลก ซึ่งส่วนเนี้ยมันมองเหมือนง่ายนะแต่มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับมันต้องมีเซนส์เกมที่สูงมากๆว่าจังหวะไหนคุณนั้นควรทำหรือไม่ควรทำจึงนับได้ว่าเอกิติเก้นั้นเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยอมซื้อมาด้วยราคาแพงแต่นะครับพวกเขานั้นก็หวังผลกับนักเตะคนนี้มากๆ ว่าอย่างน้อยๆอาจยิงไม่ได้เยอะก็ยังสามารถมีส่วนร่วมกับเกม และจะเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยด้วยซ้ำนะครับกับลิเวอร์พูลในซีซั่นที่จะถึงนี้ และทุกคนคิดอย่างบ้างครับหากลิเวอร์พูลนั้นได้ตัวเอกิติเก้มาเขาจะสามารถเล่นได้ดีฟอร์มปังหรือเปล่า และทุกคนคาดหวังอะไรกับเอกิติเก้มากที่สุดในการเล่นของเขานะครับเช่นคาดหวังว่าให้เขานั้นลงมาในฤดูกาลหนึ่งยิงสัก 20 ลูก ยิง 15 ลูก 30 ลูก หรือนะครับไม่ต้องยิงเยอะก็ได้แต่มีส่วนร่วมกับเกม เป็นคนคอยดึงตัวประกบ คอยเชื่อมกับเกมนะครับเหมือนที่ฝั่งเรานั้นคาดหวังเอาไว้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ